อืมไหลจมไปเลย อุ้ย โดน ยกเกินระยะที่ตั้ง ใส่ถ้วยครับ อันนึงครับ โอ้ โหตัวนี้ตัวใหญ่ครับ สวัสดียามบ่ายครับ NAVA CHANNEL มาอีกแล้วครับผม โอ้แดดเปรี้ยงเลยครับบ่ายวันนี้ <laughs> ก็เดินทางมาชายแดนจังหวัดนครนายกครับผมวันนี้ นะครับลาดตระเวนหาหมายตกปลาครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันครับผม โอเคนะครับเลียบคลองสิบหก นะครับผม เป็นไงไปดูกันครับผม เลี้ยวครับ โอ้ย โอ้โหพ้นไหมเนี่ย เกือบไม่พ้นครับ เกือบตกลงทุ่งนาครับ <coughs> ลองมาดูครับนะ เคยขับเคยขับรถผ่านครับโอ้ย ตรงนี้เคยเคยขับรถผ่านมาครับก็เลยลองมามาดูครับ โอเคครับนะน่าจะตกแถวนี้ครับเดี๋ยวผมลองสำรวจไม้ก่อนนะครับ เอาแล้วนะครับผมจัดเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยครับนี่สภาพไม้วันนี้นะครับ ท้องฟ้าแจ่มๆครับ ยามบ่ายครับวันนี้ ไปเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านครับผมแล้วก็ผู้ที่มีใจรักและชื่นชอบในเกมกีฬาการตกปลาทุกๆท่านด้วยนะครับ มาเจอกันอีกคลิปครับผมกับ NAVA CHANNEL นะครับ วันนี้ก็เดินทางมาที่ ซอยยี่ไม่ใช่ซอยคลองคลองยี่สิบสามนะครับ จุดเชื่อมต่อกับ คลองสิบหกนะครับผมฝั่งที่เรานั่งนี่เป็นฝั่งนครนายกนะครับ อำเภอ องครักษ์นะครับผม ก็เป็นคลองยี่สิบสามครับชื่อคลองยี่สิบสามคลองซอยย่อยนะครับไปเชื่อมต่อกับคลองสิบหกนะครับ ไหลลงไปฝั่งนู้นก็ไปทางหนองจอกนะครับผม ก็ออกมายามบ่ายครับนะวันนี้ว่างบ่ายก็ออกมาบ่ายครับ ก็จัดเตรียมอุปกรณ์เพิ่งเสร็จครับสภาพอากาศแจ่มใสมากครับลมไม่ค่อยลมเลย แล้วก็ร้อน <laughs> นะครับแล้วก็ น้ำค่อนข้างจะนิ่งครับข้างหน้าเราก็ลึกอยู่เหมือนกันประมาณสองเมตรเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้จะตกแบบ balance แตะครับนะนะ balance แตะตะขอเดียวนะครับ นี่นะครับ balance แตะหนึ่งตะขอนะครับผม ตกที่ระยะสามสิบหกครับนะนะ ก็สาย main ที่ใช้นะครับก็แปดปอนด์นะครับชิ่งหน้าหกปอนด์นะครับ ตะขอก็ทรงจินุนะครับเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับผมทรงจินุตูดแบนนะครับ โอเคนะครับ ก็ จะเกี่ยวชิ้นขนมปังด้วยนะครับวันนี้ เหยื่อที่ใช้ครับผม ก็เป็นเหยื่อจากร้านอุปกรณ์ตกปลานั่นแหละครับ <laughs> เหยื่อตามสะดวกนั่นแหละครับไปเจอยี่ห้อไหนก็เลือกยี่ห้อนั้นแหละครับ โอเคนะนะเดี๋ยวมาเค้าเหยื่อกันครับ อีกเทคนิคนึงนะครับผมมักจะบอกเกือบจะทุกคลิปบอกมาหลายคลิปแล้วเหมือนกันนะครับเผื่อท่านคนใหม่ที่เข้ามานะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับก็คือก่อนจะจับเหยื่อครับก่อนจะบีบเหยื่อนะครับล้างมือก่อนนะครับ เพราะว่า เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามือเราไปจับอะไรมานะครับจับแฮนด์รถพวงมาลัยรถอาจจะมีเปื้อนน้ำมันกลิ่นหอมนู่นนี่นั่น นะครับเดี๋ยวเราล้างมือก่อนวิธีการล้างให้กลิ่นเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ นี่เลยครับนะ ดีสุดครับ ล้างมือให้เป็นกลิ่นธรรมชาติครับ <laughs> ล้างด้วยขี้โคลนนี่แหละครับ ขี้โคลน ข้างบัลลังก์นี่แหละครับ
อ่า
กลิ่นโคลน ชัดๆเลย โอเคแล้วมาเข้าเหยื่อกันครับ ผสมแล้วครับเรียบร้อยนะครับ เหยื่อก็เหยื่อชิงหลิวนั่นนะครับผสมกับขนมปังปั่นครับใส่น้ำสักนิดครับนะนะ เอาพอร่วนๆพอครับวันนี้ โอเค เรียบร้อยครับเข้าเหยื่อเรียบร้อย แล้วมาอ่อยกันครับ วิธีการอ่อยก็อ่อยนิดเดียวครับนะหมายธรรมชาติครับ <laughs> ไม่ต้องอ่อยเยอะครับอ่อยก่อนสักคำหนึ่งก่อน ได้กินแล้วให้พาเพื่อนมาที่นี่ แล้วก็ น้ำล้างมือครับมีประโยชน์ครับ ถ้าหมายนิ่งๆน้ำนิ่งๆอย่างนี้นะครับนะ วิธีนี้ผมผมก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะครับผมใช้แทบทุกครั้งนะฮะทุกครั้งครับ เวลาอ่อยนะครับผมจะอ่อยประมาณนี้ครับ น้ำล้างมือแล้วก็เศษเหยื่อนิดนึงนะครับใส่เข้าไปแล้วก็สาดลงไปหน้าเบ็ดเราครับ โอเค ขันบิน ว้าเข้าป่าไปเลย โอเคเรียบร้อยครับอ่อยเรียบร้อย พร้อมครับเดี๋ยวมาตกปลากันครับนะ โอเคครับพร้อมแล้วเดี๋ยวมาบีบเหยื่อกันนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับเกี่ยวชิ้นขนมปังนะครับวิธีการบีบก็ ผมแนบกระตาเบ็ดไปเลยนะครับ <laughs> บอกทุกคลิปครับ <laughs> แนบแบนๆแบบนี้นะครับ แล้วก็บีบเหยื่อเข้าไปครับ ไม้แรกๆก็อาจจะใหญ่หน่อยนะครับอ่อยไปในตัวครับ บีบหลวมๆพอครับไม้นี้ ไม่อยากบีบบีบหลวมๆให้เหยื่อมันฟุ้งไวๆนะครับ ไม้แรกครับ ไปเลยครับผม เอาละครับไม้แรกลงน้ำแล้วครับ มาดูกันครับวันนี้จะเป็นยังไงครับ มันจะหมานไหม โอเคครับ ใช้ทุ่นหางตันครับวันนี้ทุ่นเล็กมองยากไปนิดนึงครับ หาทุ่นไม่เห็นครับ <laughs> ซูมครับอุ้ยอุ้ย โอ้จมพุดเลยครับเมื่อกี้ ไอ้มาแล้วครับ เติมแรกครับ เป็นปลาตะเพียนนะครับไซส์สวยครับ ยกเลยนะครับโอ้หลุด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  เดี๋ยวหลุดครับ นี่ครับ มาแล้วครับนะครับไม้แรกนะครับผมเป็นปลาตะเพียนนะครับเมื่อกี้ผมกำลังจะปรับหาทุ่นนะครับ <laughs> กำลังจะซูมหาทุ่นครับโดนแล้วครับ ลืมผ้าสีส้มไปไหนครับ <laughs> โอเคเรียบร้อยครับ แต้มแรกมาแล้วครับมัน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  เดี๋ยวผ้าเช็ดมือหายไปไหนครับ <laughs> เดี๋ยวขอไปตามหาผ้าเช็ดมือครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้น่าจะไม่ได้ถ่ายทุ่นเลยครับเมื่อกี้ เดี๋ยวนะผมไปหาผ้าเช็ดมือก่อนครับ ลืมผ้าเช็ดมือสีส้มไว้ไหนครับ โอ้ย ทุลักทุเลนิดนึงครับนะเมื่อกี้ สะดุด กล้องล้มครับเมื่อกี้ โอ้ย ดีครับไม่จมน้ำครับเมื่อกี้ โอเคครับผม มาแล้วครับนะไปเอาผ้ามาแล้วครับลืมผ้าไว้ที่รถครับ อ่ะมาต่อเลยครับ <laughs> โอ้ย เสียเวลาไปตั้งนานนะเมื่อกี้ สะดุด ขากล้องล้มเมื่อกี้ โอเคพร้อมนะครับนะ ไม้แรกเมื่อกี้ว่าได้เห็นทุ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ <laughs> ผมมัวแต่กำลังปรับหาหาทุ่นอยู่ครับหันหันกล้องมาเจอทุ่น จมปุ๊บพอดีเลยนะครับ อ่ะไปกันครับนะครับ น้ำเนี่ยร้อนเหลือเกิน อืมจมครับนะอุ้ย หู หูหลุด หูอะไรครับเนี่ย หูปลามีไซส์ครับเมื่อกี้หนักเลยนะครับไม่ขึ้นผิวน้ำเลยนะครับนะแต่หลุดครับ กินน้ำอยู่หันมาปลายทุ่นมันเหลือปิ่มๆครับเมื่อกี้ เอาใหม่ครับเอาใหม่ มีปลาครับมีปลาปลาเข้าอยู่ครับ ไปกันต่อครับ มันว่ายทิ้งสายเรื่อยครับนะ มาดูครับ อะไรเอ่ย เฮ้ยสวยจัง โอ้กินตั้งนานแล้วครับปลาหมอตะกับครับ <laughs> ลายสวยจังครับตัวนี้ <laughs> น่าจะกินตั้งนานแล้วตั้งแต่ทุ่นยกทุ่นจมอยู่ครับ <laughs> อือหืออือ ต่อครับผม อืมไหลจมไปเลย ปลาตะเพียนครับ ตะเพียนน้อย ตะเพียนแหวน ต่อครับ โดน น่าจะไซส์นี้แหละครับนะนะตอดเล่นอยู่นี่ครับ น่าจะตะเพียนไซส์นี้ครับ อยู่หน้าเบ็ดเราครับ <laughs> ลงไปตอดไปตอดมาอยู่ครับ ทุ่นไม่จมครับ <laughs> ถึงว่าครับนะทุ่นไม่จมครับเมื่อกี้ อืม ไซส์สวยไซส์สวย ไซส์ใช้ได้ครับนะ กินกลางอากาศเลยครับ ไปต่อครับ อืมไหลจมไปเลย อุ้ย มีไซส์ครับอืมไซส์สวยครับนะอู้ ได้ตักแล้วครับ อ๋อไซส์สวยไซส์สวยครับ นี่ มาแล้ว ปลาตะเพียนครับนะไซส์ใช้ได้ครับตัวนี้ นี่นะครับเต็มปากเต็มคำครับนะ ตัวงามๆครับ ไซส์ ปลาส้มครับ ใช้ได้เลยครับแบบนี้ ต่อครับผม มันจะยกมันจะยกมันจะยก มันจะยกมันจะยก ไม่ใช่ละ ยกแปลกๆครับ ยกเกินระยะที่ตั้งทุน <laughs> ผมบอกว่าแล้ว ว่าแล้วครับต้องไซส์นี้ครับนะ ที่กวนอยู่บ่อยๆครับปอกแป๊กปอกแป๊กครับ เก็บกันครับ โทษฐานที่มาบุกหน้าเบ็ดเรา มันจะยกมันจะยกมันจะยกค่อยๆยกค่อยๆยกค่อยๆยก ยกหมดดอก ตะเพียนน้อยใช่ไหม <laughs> หลุดพอดี ใส่ทอดครับ อืม โอ้น่าโดนครับ ตอดปักทุนจมไปเลยครับ แต่ว่าว อืม มาแล้ว ตะเพียนน้อย ไซส์นี้โอ้ กำลังจะเอามาขี้โมครับ เบ็ดนักบุญซะงั้นครับ ขึ้นมาแล้วก็หลุดตกน้ำโอ้ นี่มันเบ็ดนักบุญคักๆ ยังไง ยังไง อืมใช้ได้ครับตัวนี้ ใช้ได้ครับนะตะเพียนครับ ติดมุมปากบนนิดเดียวครับ ตัวสวยครับตัวนี้ อืมเล่นเลยลงไปเล่นเลย กลัวหลุด <laughs> นี่ครับนะปลาตะเพียนครับ ไซส์ทอดครับ ไอ้เจ้าแมลงปอตัวนี้มาเกาะ ยกครับยกสวย ตะเพียนแว้น อืม ถอนสวย ตะเพียนอีกแล้วครับ น่าจะมีแต่ไซส์นี้แหละครับนะที่ตอดเล่นอยู่ครับ อืมลงไปเล่นเลย ตะเพียนครับ เพียนกินไวครับ ไปกันต่อครับนะ ผมหยุดกล้องไปพักหนึ่งครับกล้องร้อนครับวันนี้ <laughs> ยามบ่ายครับเวลาบ่ายกล้องมันร้อนครับ ก็เลยหยุดกล้องไปพักหนึ่งครับ โชคดีครับมีรถไอติมมาครับ <laughs> เฮ้ยยังไงดีครับปลาก็จะตอดครับ ใส่ถ้วยครับอันนึงครับ โอ้ โหตัวนี้ตัวใหญ่ครับ หืมขอยกเลยครับอืมปลาหมอตะกับตัวใหญ่ครับตัวนี้ หืมตักเลยครับอืม โหกำลังจะหันไปสั่งไอติมครับ นี่โอ้หมอตะกับตัวใหญ่ครับนะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับ กี่โมงครับ นี่นะครับนะ หมอตะกับครับตัวสวยๆเลยครับผม เฮ้ยมัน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 กำลังจะสั่งไอติมครับ เดี๋ยวผมไปเอาไอติมก่อน <laughs> ฮ่า มาแล้วครับไอติมตักครับ กะทิสด อืม เมื่อกี้ เมื่อกี้อาหารมาสั่งไอติมครับปลาก็จะกินครับ โดนปลาหมอตะกับตัวใหญ่ครับ <laughs> ดีไม่ลุกไปคือสั่งไอติมก่อนครับรอรอปลาตอดก่อน อืม หอมหวานมากครับ คือมันอร่อยกว่าปกติครับ <laughs> เพราะมันร้อนแล้วมันก็เหนื่อยครับ แล้วมันก็อร่อยครับ ไอติม ตกปลาต่อครับนะ ตกไปด้วยกินไปด้วยครับ โอเคไปเลยครับ โอเค ทุนลงแล้วคนก็กินครับรอปลากินคนกินก่อน อือหือ อู้อื้อหือโดนแล้ว อือ <laughs> อะไรครับเนี่ย <laughs> นะครับ เบ็ดหมานครับ เกี่ยว <laughs> ถือว่าฟาวครับไม่นับ <laughs> เกี่ยวกระโดงหลังมาครับเมื่อกี้ <laughs> ถึงว่าหนักๆครับ ไปต่อ อืม พ่อค้าไอติมทำดีมากครับ เอาถั่วลิสงคั่วยัดไส้ไว้ข้างในครับ ถอน คนก็กินปลาก็กิน มีมาเรื่อยๆครับนะตะเพียนครับ ไปต่อครับผม อืมถอน ถอนหมดดอกเลยครับเมื่อกี้ ตะเพียนอีกแล้วครับ <coughs> หมายนี้ตะเพียนเยอะครับนะ ค่อยๆยกครับ ถอนหมดดอกเลยตะเพียนอีกแล้ว ตะเพียนไซส์ทอดครับนะไซส์ใช้ได้อยู่ครับ อืมอืมอืม ครับต่ออีกสักไม้ครับนะเริ่มจะมืดแล้วครับเดี๋ยวจะได้มีเวลาเก็บของด้วยครับ อืม โอเค สุดท้ายแล้วครับผม ก็โอเคครับผมนะนะ เดินทางมาถึงเวลาห้าโมงแล้วครับ เริ่มลงเบ็ดก็บ่ายสองหน่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็สี่โมง สี่สิบห้าแล้วครับผม นั่งมาสองชั่วโมงกว่าๆนะครับผมก็พอได้เห็นอาการทุ่นบ้างนะครับนะสำหรับคลิปนี้ครับผม ก็มีตัวบ้างนะครับ มีไซส์บ้างนะครับ <laughs> ปลาน้อยบ้างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตส่งงานนะครับ โอ้ มีแต้มอยู่ครับ นี่ครับผม ก็เป็น ปลาตะเพียนซะส่วนใหญ่นะครับนะ แล้วก็มีปลาหมอตะกับนะครับ มีแต่หมอตะกับกับปลาตะเพียนนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับคลิปนี้ นะครับ มีแต้มอยู่ครับ ไม่แห้วครับ <laughs> ได้เห็นอาการทุ่นบ้างนะครับนะนะ แต่ร้อนมากเลยครับวันนี้ ร้อนจริงๆครับ เรามาลงเบ็ดตอนบ่ายนี่ร้อนนะครับ ก็ยังดีนะครับ มี น้ำเย็นๆมามีไอติมวิ่งผ่านนะครับ <laughs> ก็พอได้ดับร้อนได้บ้างนะครับ ก็เอาละนะครับนะครับ ก็เดินทางมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ ท่านที่ติดตามรับชมมาจนถึงตรงนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ดูจนจบนะครับ ดูเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะครับสำหรับท่านที่กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดถูกใจแล้วนะครับ ก็ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับผม <coughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ NAVA CHANNEL ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะพาไปลุยหมายธรรมชาติต่อไปนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าหมายที่ไหนนะครับ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม อย่าลืมติดตามนะครับ เก็บของเก็บของ